อีฮวกกบทั้งนั้นเลยเพื่อนๆดู โอ้โห ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น อุ้ย นี่อีฮวกกบจริงด้วย อุ้ย มันหมาน มัน โอ้โหแตกจวดแตกจวด พอได้ครับพอได้ฮวกกบ มีไหมโอ้มี สวยๆพอได้ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น นี่ครับเพื่อนๆทีเด็ดอีฮวกกบทั้งนั้นผมว่าเพราะว่าอีฮวกอึ่งอ่ะ มันเป็นขาไปหมดแล้วตอนนี้น่าจะเหลือแต่อีฮวกกบครับดู ยุบยิบยุบยิบเต็มเลยแล้วบวกนิดเดียว มา จัดเลยครับ ทีเด็ดแน่นอนโอ้ย คอยดูกันแล้วกัน กวาดใส่ดีกว่า ใจเย็นๆแบบนี้ต้องใจเย็นๆ มาลุ้นด้วยกันมาลุ้นด้วยกันไม้ใกล้ไม้ใกล้กล้อง โอ้ โห โอ้โห ผมบอกแล้วทีเด็ดจริงๆ เดี๋ยว ทีเด็ดมาก อีฮวกกบทั้งนั้นเลยเพื่อนๆดู โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้น มา สวยงาม ทีเดียวจบ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกใจเย็น เดี๋ยวค่อยไปเลือก เอาอะไรออกให้หมดก่อน จึ๊กเข้าไป กวาดใส่ครับเพื่อนๆกวาดใส่ นี่เป็นวิธีการหากินแบบบ้านๆนะฮะ ไม่ต้องมีดราม่านะเพื่อนๆนี่ แบบว่าเราเคยหากินแบบนี้ฮะพ่อแม่เราพาหากิน อู้นี่ก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวเอาไหม จวดไหม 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 จวด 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 อีกสักทีนึง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่ชอบวิธีการหากิน ชอบหากินแบบนี้เหมือนกันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เพื่อนๆ รับชมอยู่จังหวัดไหน คอมเมนต์บอกกันได้ ไม่แผ่วเหมือนกันฮะ ได้อยู่ พอได้อยู่ อ่ะ ใส่ไป โอเค ไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เต็มเครื่องอีฮวกกบ